คุณผู้ชมสำหรับสถานการณ์ในหาดใหญ่สงขลาน้ำลดแล้วประชาชนทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วแต่ก็ยังมีรายงานบอกว่ายังไม่ค่อยเหมือนเดิมไม่คึกคักเหมือนเดิมนะคะแม้ว่าจะโอนเงินเยียวยาน้ำท่วม 9,000 บาทนะคะต่อหลังไปแล้ว 1 ล้านครัวเรือนก็ตาม ทีนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือไปถึงในพื้นที่นะคะมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลจึงได้ส่งมอบเงินบริจาค 1 ล้านบาทให้กับมูลนิธิกระจกเงาค่ะเอาไปช่วยผู้ประสบภัยในพื้นที่หาดใหญ่นะคะ ในภาพนี้คือช่วงสายที่ผ่านมาที่มูลนิธิกระจกเงาวิภาวดีรังสิตหลักสี่กรุงเทพค่ะมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลได้ส่งมอบเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ในอำเภอหาดใหญ่จำนวน 1 ล้านบาทให้กับมูลนิธิกระจกเงาซึ่งเป็นเงินบริจาคที่มูลนิธิ Workpoint ได้รับจากธารน้ำใจของพี่น้องประชาชนในโครงการคนไทยช่วยคนไทยส่งใจช่วยน้ำท่วมโดยดร.วิชนีศรีสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาดบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนเป็นตัวแทนมอบให้กับคุณลัดดาปัญญาวิชาผู้จัดการและกรรมการมูลนิธิกระจกเงาค่ะ คุณลัดดาบอกอย่างนี้นะคะว่าขอบคุณทางมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลค่ะที่มอบเงินบริจาคจำนวนดังกล่าวที่ได้รับจากพี่น้องประชาชนให้กับมูลนิธิกระจกเงาเพื่อที่จะได้นำเงินจำนวนนี้ไปสนับสนุนภารกิจการฟื้นฟูพื้นที่อำเภอหาดใหญ่สงขลาที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยซึ่งขณะนี้มูลนิธิกระจกเงายังมีทีมงานและอาสาสมัครอยู่ในพื้นที่เพื่อติดตามการฟื้นฟูทั้งเรื่องการกำจัดขยะการจ้างงานการฟื้นฟูสภาพพื้นที่เข้าไปช่วยล้างบ้านซึ่งก็ยังคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะค่ะ
ก็ขอบคุณมูลนิธิ Workpoint มากค่ะ ที่ร่วมสนับสนุนเงินบริจาคในครั้งนี้เพื่อช่วยในภัยพิบัติ ฟื้นฟูหาดใหญ่ด้วยกันนะคะ ก็เงินจำนวนนี้เราจะไปใช้ในการงานฟื้นฟูภัยพิบัติอะค่ะตอนนี้ในหน้างานก็จะมีการฟื้นฟูเรื่องของการจัดการขยะ การให้งาน แล้วก็การฟื้นฟูสภาพให้คืนสภาพเดิมอะค่ะยังไม่100%นะคะน่าจะสักอีกระยะหนึ่งอะค่ะกว่าจะฟื้นฟู เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าขยะจะค่อนข้างกองใหญ่มากค่ะ เพราะว่าเป็นขยะที่แบบเกิดจากทั้งอำเภอค่ะ มันก็เลยค่อนข้างสะสมจำนวนมาก อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ
นี่คือธารน้ำใจจากประชาชนที่ส่งมอบผ่านทางมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลนะคะและเราก็ส่งต่อไปยังองค์กรที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่จริงๆครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์